ถ้าคุ้นเคยกับผ้าปาเต๊ะในรูปแบบของผ้าถุง แฟชั่นชุดนี้คงแปลกตาอยู่ไม่น้อยค่ะ เพราะมาแบบเปรี้ยวจี๊ดในชุดสายเดี่ยว แจ็คเก็ต และยีน ตกแต่งด้วยผ้าปาเต๊ะสีจัดจ้าน คอลเลกชันใหม่ของดีไซเนอร์คนดัง ไก่อูกัส ออกแบบเอง ตัดเอง รวมถึงเลือกนายแบบนางแบบด้วยตัวเอง ไม่ใช้คนดังแต่เลือกคนธรรมดาจากทุกสาขาอาชีพ เพราะอยากสื่อว่าชุดปาเต๊ะประยุกต์แบบนี้ ใครๆก็ใส่ได้ค่ะ จากประสบการณ์กว่า สิบ ปี ไก่อูกัส ประยุกต์ผ้าไทยเป็นแฟชั่นร่วมสมัย ทั้งผ้าไหมทอมือจากอีสานและภาคเหนือ ครั้งนี้เลือกผ้าปาเต๊ะหรือบาติกจากภาคใต้ เพราะประทับใจที่สีสัน
เราก็มีสไตล์เป็นเอกอุของเราเขาเรียกว่าสีสันแห่งตะวันออกเนี่ยมันสามารถเขาเรียกว่าสามารถสะกดคนดูได้อยู่แล้วอะฮะเออมันมันชัดเจนมากแล้วไม่มีใครเชื่อว่านี่คือผ้าปาเต๊ะ นึกว่าเป็นผ้านอกชิ้นหนึ่งซึ่งพี่ไก่มาออกแบบมีลวดลายเป็นตะวันออกเฉยๆแต่จริงๆอะคือผ้าปาเต๊ะคือผ้าไทยนะคะเอ่อเป็นเขียนลวดลายจากคนไทยนะคะทางใต้ทั้งหมดเลยค่ะเราก็มีรากเหง้าของเราเราไม่เราทำไมใช้แต่ผ้านอกผ้าทางยุโรปหรือผ้าโซนเอเชียด้วยกันคือญี่ปุ่นเราทำไมไม่ทำให้ผ้าไทยแบบเป็นแบบเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือโจทย์ของดีไซเนอร์สายเลือดไทยแท้อย่างพี่
แนวคิดในการออกแบบเสื้อผ้าของพี่ไก่อูกัส ก็คือการผสมผสานความเป็นไทยและความเป็นสากล เพื่อให้ใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยยึดหลักว่าเสื้อผ้าต้องเสริมบุคลิกค่ะ อย่างเสื้อแจ็คเก็ตที่ใส่อยู่นี้ก็ทำมาจากผ้าปาเต๊ะที่เน้นสีแดงและสีดำเพื่อขับเน้นความทะมัดทะแมง ใครจะรู้ล่ะคะว่าผ้าปาเต๊ะที่เราเห็นว่าเป็นผ้าถุง พอมาเป็นเสื้อแจ็คเก็ตก็เท่ไม่เบาเลยค่ะ ชื่อเรียกบาติกมาจากคำมาลายู หมายความถึงจุดเล็กๆ เอกลักษณ์นอกจากสีสันฉูดฉาด จึงเป็นเรื่องของลวดลายเล็กๆติดกันตลอดผืน นิยมลายดอกไม้ใบหญ้าตามความงดงามของธรรมชาติในท้องถิ่น ซึ่งไก่อูกัสเดินทางไปเลือกด้วยตัวเองถึงพังงา สำหรับดีไซเนอร์สาว เรื่องเล่าจากลายผ้าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ชุดมีเอกลักษณ์หากยังเพิ่มลูกเล่นด้วยการเลือกใช้สีคู่ตรงข้าม อย่างสีแดงและสีเขียว สร้างความสะดุดตา
พี่ไก่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้สืบทอดเฉยๆนะ แล้วก็เป็นครีเอทีฟในการขยายงานของปู่ย่าตายายที่ทำมาอย่างดีแล้วเนี่ย ให้มันเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้นมากกว่าค่ะ
นอกจากผ้าปาเต๊ะที่ถูกนำมาเติมแต่งให้เป็นเสื้อผ้าร่วมสมัยใส่ได้ทุกโอกาสแล้ว คอลเลกชันต่อไปของไก่อูกัส จะนำผ้าซิ่นตีนแดงของบุรีรัมย์มาออกแบบเป็นชุดเก๋ในสไตล์ของเธอ เพื่อให้เห็นคุณค่าและความสวยงามของผ้าท้องถิ่น ในรูปแบบที่สวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน ออนอุมาสินวัฒนานุกูล ThaiPBS รายงาน